อ๋อขายส่วน
มีสามราคา
มีอ๋อคุณเจมมีสามสาขา
ไม่มีสามราคาครับใน
อ๋อสามราคา
เมนู
ก็คือ ตัวไหนครับ
จะเป็นถ้าเป็นฟรายเนี่ยจะมีตัวนี้กับตัวนี้ครับ
อ๋อเฟรนช์ฟราย
แล้วก็จะมีตัว50ตัวนี้
อ๋อมันจะเป็นคนละ
แต่ถ้าเป็นไก่ป๊อปตัวนี้จะเป็น20
ครับ
แต่ว่าเฟรนช์ฟรายตัวนี้จะเป็น
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับวันนี้มาเจอร้านเนี่ยครับรถเข็นมอเตอร์ไซค์พ่วงเป็นฝ่ายชีสไก่ป๊อปสุดคุ้มนายเจมส์ครับเป็นชื่อร้านเป็นแฟรนไชส์นายเจมส์ไก่ป๊อปครับ ตัวนี้จะขายอยู่หน้าโรงเรียนสกลราชว่างๆก็ใครที่อยากรับประทานก็มาได้ครับอร่อยแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของร้านสวัสดีคุณเจมส์ครับสวัสดีครับคุณเจมส์คุณเจมส์ขายอะไรบ้าง
สวัสดีครับ ขายไก่ป๊อปครับไก่ป๊อปกับเฟรนช์ฟรายแต่วันนี้เหลือแต่ไก่ป๊อปนะครับ
ไก่ป๊อป ขายดีสิเออนี่คือเมนูใช่ไหมครับ
ขายดีครับตั้งแต่เช้า ครับ
ไก่ป๊อปเป็นสูตรของตัวเองไหม
เป็นสูตรตัวเองครับ
ไก่ป๊อปแล้วที่ขายอีกอย่างหนึ่งก็คือ
จะเป็นแฟรนไชส์ครับ
เป็นไฟ
เป็นเฟรนช์ฟรายครับ
เป็นไฟเนาะ
เฟรนช์ฟราย
เป็นไฟขายยังไงครับ
เฟรนช์ฟรายก็จะมีแพ็ค20 30 50
อ๋อแล้วอ๋อขายส่วน
มีสามราคา
มีอ๋อคุณเจมมีสามสาขา
ไม่มีสามราคาครับใน
อ๋อสามราคา
เมนู
ก็คือ ตัวไหนครับ
จะเป็นถ้าเป็นฟรายเนี่ยจะมีตัวนี้กับตัวนี้ครับ
อ๋อเฟรนช์ฟราย
แล้วก็จะมีตัว50ตัวนี้
อ๋อมันจะเป็นคนละ
แต่ถ้าเป็นไก่ป๊อปตัวนี้จะเป็น20
ครับ
แต่ว่าเฟรนช์ฟรายตัวนี้จะเป็น30ครับ
ครับ
พวกนี้เขย่าได้ครับเป็นเขย่าผง
อ๋อ
ที่มีอยู่ส่วนตัวนี้อันนี้ผมสร้างเองครับสูตรสร้างเองเป็นตัวแซบ
ครับครับ อ๋อเหรอ
มีร้านนี้ร้านเดียวครับ
ตัวนี้คือเวลาเราทำโรยใช่ไหม
ครับ
คลุกใช่ไหม
จะมีตัวเดียวที่ผมทำขึ้นมาเอง
ทำ นี่
คือตัวนี้มันมีที่มาครับ
อ๋อ ครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็คือตอนแรกเมื่อปี56หรือ57ที่ผมมาอยู่นี่แรกๆผมมาสำรวจดูแถวนี้ไม่มีร้านไก่ป๊อปเลย
ครับครับ ครับ
ผมก็เลยเอาไก่ป๊อปสูตรของแม่ยายมาพัฒนา
ครับ
แล้วทีนี้มันไม่มีผงเขย่า
ครับ
ที่อื่นมีแล้วที่จังหวัดรอบข้างมีแล้ว
ครับ อ่า
แต่ว่าที่นี่ยังไม่มีผมก็เลยมีสโลแกนเป็นเจ้าแรกก็คือไม่ใช่เจ้าเก่าแต่เราเจ้าแรก
อืม ก็คือ
ซึ่งผงเขย่าไม่มีขายตอนนั้น
ครับครับ
ไม่มีขายผมก็เลยคิดค้นขึ้นมาเองผงตัวนี้ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
เป็นตัวผงแซบ
ผงแซ่บ
ผงวิงแซบ
อ๋อเป็นทำเองเลยสูตรตัวเอง
ทำสูตรทำเองมันก็เลยเป็นตัวนี้ตัวเดียว จากนั้น
อ๋อ
เมื่อก่อนนั้นจะไม่มีพวกนี้ครับ
ครับ
จะไม่มีพวกนี้ตามหลังมา
อ๋อหมายถึงว่าตัวนี้มันก็คือ มาทีหลังสูตรจากของคุณเจมส์
ทีหลัง
นี่
ของผมเนี่ยจะมีตัวเดียว
มันเป็นสูตรตัวเองทำเอง
ที่ทำ ก็มีตัวนี้
แล้วเป็นไงผลตอบรับมาลูกค้า
ผมตอนรับตอนแรกเขาบอกว่าเป็นรสแซ่บดีครับ
อ่า
รสแซ่บเหมือนรสลาบรสบางคนก็บอกรสลาบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ครับ อันนี้จะมาภายหลังจากคุณของสูตรของคุณ
ครับตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบว่าเป็น
เจมส์
มาคู่กับตัวดั้งเดิมใช่ไหมครับจะมีสองอย่างสมัยก่อนจะมีสองอย่างแค่นี้
อืม ครับ ครับ
เมื่อตอนปี57ที่ผมมาอยู่นี่ครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนผมไปที่ขายที่มอเกษตร
ครับเป็นไงครับ
แล้วก็ย้ายมาขายนี่ มอเกษตรก็ยอดวันหนึ่งก็3-4 พันครับ
อ่าแต่มาอยู่นี่เป็นไงครับ
สมัยก่อน มาอยู่นี่ช่วงนี้ช่วงโควิดก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อแต่ปกติก็พออยู่ได้
ลง อยู่ได้ครับ
อ๋อที่ขายก็คือมีแฟรนไชส์เอ้ยมีเฟรนช์ฟรายชีสไก่ป๊อป
ใช่ครับเป็น
อ๋อ
โรย
ไก่ป๊อปนี่หมดแล้วขายดี
พวกชีส ขายดีครับวันนี้ก็คือว่าปกติผมจะตั้งร้านข้างบนด้านหลังเลยครับพอดีผมย้ายลงมาแล้วก็อันนี้ก็เอามาจากสาขา
ครับครับ อืม อ๋อ
เนวาดา สาขาเนวาดา
มีกี่สาขาคุณเจมส์
เมื่อก่อนผมจะขายปัจจุบันมีสองสาขาครับ
ครับครับ
ก็มีที่นี่กับที่โรงหนังเนวาดาสกลนคร
อ๋อก็พออยู่ได้ปกติรถนี่ก็เดินสายทั่วสกลนครไหมถ้าเกิดหรือว่าเราประจำที่
ไม่เดินครับ ประจำที่ผมจะขายแค่ประจำที่เมื่อก่อนเนี้ยมีรถยนต์ก็คือว่าผมจะไปตามตลาดแล้วก็ไปงานต่างจังหวัดด้วยแต่วันนี้ไม่ได้ไปแล้ว
ครับ อ๋อ โอ้สุดยอด เอาลองทำให้ผมสักชุดหนึ่งครับเนี่ยตัวจะไก่ป๊อปเดี๋ยวผมเอาอันนี้กล่องคือ
กล่องละ20 บาทครับ
20 ทำให้ผมชุดหนึ่งครับเลย
นี่
จัดให้เลยลองทำดิเอาที่เป็น signature ของร้าน20 บาทเนี่ยเอาใส่สูตรที่เป็นของตัวเอง เด็ดๆเลยตอนนี้ นี่
เอารสแซ่บไปเลยนะครับ
เนี่ยเลยครับจัดให้เลย ถ้าคุณเจมส์ทำเป็นชายตัวนี้แล้วเนี่ยถ้าขายนี่ติดต่อได้เนาะ ได้ไหม
ถ้าสนใจค่อยมาคุยกันอีกทีเพราะว่าตอนแรกตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งใจว่าจะขายแฟรนไชส์
ต่างจังหวัดคุยกัน ครับแต่ว่า
เพราะว่ามันยังไม่ได้สะดวกเรื่องของ
อ๋อ
การทำไก่มาทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับทำ
ต้องไปคิดอีกที
อืม นี่คือวิธีการทำคุณเจมส์ สูตรดั้งเดิมคุณเจมส์ครับกี่ปีแล้วครับในสูตรนี้เนี่ย
ตัวนี้7-8 ปีแล้ว
<laughs> 7-8 ปีแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสูตรดั้งเดิมอันนี้สูตรของแม่ยายเนี่ย ก็คือมาตั้งแต่ประมาณ20
สูตรของใหญ่
ปีแล้วครับ
หมายถึงไก่ป๊อปตัวทอดนี้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าตัวผงเนี่ยผมมาพัฒนา
อ๋อตัว อ๋อพัฒนาต่อยอดมา
ต่อยอดมา
นี่คือ20 บาทเป็นสูตรดั้งเดิมของคุณเจมส์
ครับอร่อย
เยี่ยมยอดเลยครับเนี่ยครับรสแซ่บ
รสแซ่บ ถ้า
แล้ว
ราดด้วย
อ๋อราดด้วยอีก
มะเขือเทศราดเลยนะครับ
ครับเลยโอเคราดเลยครับ อ๋อจะประมาณนี้
ครับซอสชีส
เยี่ยมยอด 20 บาทได้เยอะมากเลย นี่ครับสุดยอดสุดยอด นี่คือ20 บาท
สวยงามตามท้องเรื่อง
เยี่ยมยอดเลย เอาเดี๋ยวโชว์ก่อนนิดนึงคุณเจมเลื่อนลงนิดนึงเดี๋ยวผมดูหน่อย อันนี้คือใส่ซอสอะไรบ้างครับที่เป็นสีเหลือง
ก็เป็นซอส มะเขือเทศกับ ซอสชีสครับ
อ๋อสองอันแบบนี้แล้วแต่คนชอบเนาะชื่นชอบ
อันนี้เป็นอาหารของคนรุ่นใหม่
<laughs> เยี่ยมยอดเลยครับนี่ครับดูร้านของคุณเจมส์ครับ สุดยอด วันนี้มาแนะนำครับร้านคุณเจมส์ไก่ป๊อบสุดยอดครับอยู่ที่ขายอยู่ที่ หน้าโรงเรียนสกลราชครับสุดยอดเนี่ยครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดได้มีโอกาสมาเนี่ยครับเห็นบรรยากาศร้านคุณเจมส์โดดเด่นมากเลยครับเนี่ย ก็ มาชื่นชมแล้วก็มาสนับสนุนกันครับนี่ครับนี่สุดยอด20 บาทไก่ป๊อบสูตรไก่ป๊อบคุณเจมส์ก็ทำเอง
ครับ
เป็นสูตรของตัวเองเหมือนกัน
สูตรของแม่ยาย
ไม่ใหญ่โอ้20 กว่าปี20 กว่าปีเลยนะนี่เนาะ สุดยอดเลยครับนี่ครับคุณเจมส์ครับ เบอร์โทรศัพท์คุณเจมส์เบอร์อะไรครับเผื่อคนสนใจ
เบอร์เหรอครับอยู่ที่รถมีไหมครับ
โอเคเอาเบอร์รถเบอร์หน้ารถมีไหม
อยู่หน้ารถมีไหมครับ ไม่มี
ไม่มีเดี๋ยวค่อยอ๋อนี่ไงเบอร์โทรศัพท์คุณเจมส์ครับ
ครับ
0834913212เยี่ยมยอดเอาขอบคุณมากคุณเจมส์ขอบคุณครับขอบคุณครับก็นี่ครับคุณเจมส์อยู่สกลนครครับ
ครับ
ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดวันนี้ครับมาเนี่ยครับเห็นบรรยากาศดีๆก็อย่าลืมกดติดตามครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับวันนี้มาดูการทำคุณเจมส์ไก่ป๊อปนะครับ20 บาท ก็อิ่มได้สุดยอดเลยครับก็อย่าลืมกดติดตามครับครับสวัสดีครับ